สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะ วันนี้จะมาเปิดสวนองุ่นนะคะพามาดูสวนองุ่นจ้า ปีนี้ดกมากค่ะ ตอนนี้จะกำลังจะเข้าหน้าหนาวใบก็เหี่ยวๆแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าลูกก็อันนี้เราไม่ได้เด็ดลูกเล็กลูกทิ้งนะคะ มันเลยมีลูกเล็กๆอย่างนี้หน่อยนึง ไม่ได้เด็ดค่ะ ไม่ได้ไม่ได้บำรุงมันเลยปีนี้ปลูกโดยธรรมชาติค่ะ อืม หวานหวานค่ะ แต่ต้องเป็นลูกสีน้ำตาลนะคะ ถ้าลูกสีเขียวอย่างนี้ยังยังยังไม่หวานมากค่ะ ดูสิ ย้อยลงดินลงล่างเลยค่ะ อ่า อันนี้มันมันร้อนจัดดูสิคะ แล้วมันก็ดกจัดด้วย ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาทำความสะอาดมัน เยอะมากค่ะ ส่วนนี้ อลังการงานองุ่น มาได้จ้ะ กำลังจะเริ่มแดงเยอะแล้วล่ะค่ะ ดกให้อยู่ ดกมากดกกำลังการงานองุ่นสวนเก่าๆนะคะ อันนี้สวนนี้ไม่ใช่สวนใหม่ๆ เป็นถุงถุงไม่ใช่ถุงใหม่ๆนะคะ แต่ก็ทำองุ่นได้ดีๆค่ะ ปีนี้ดกที่สุดค่ะ ดกมากดกแล้วก็จนกินไม่ไหวค่ะ ตอนนี้ก็เด็ดกินไอ้ที่รถมันผ่านมาได้ยินเสียงหรือเปล่า มันใกล้ถนนใหญ่ค่ะ มันดกจนแบบมันกินไม่ทันเลย ตอนนี้กำลังแห้งๆเหี่ยวๆอยู่เลยค่ะ ก็เก็บกินทุกวันเข้ามาในสวนก็เก็บกินค่ะ งามงามรอดมาทางนี้ดูสิ เก็บมันร่วงลงดินเห็นไหมคะ มันโดดลงดินเนาะ เต็มเลยค่ะเห็นไหมคะอ๋อเงียนหน้าเงียนตากล้อง เห็นไหมคะงามแหงอยู่ได้ค่ะ เป็นช่อ ถ้าออกม่วงๆอย่างนั้นจะกินจะสุกดีจะหวานค่ะ ถ้าสีเขียวนี่ยังไม่ยังไม่งอมดีนะคะ ยังไม่หวาน อันนี้เริ่มหวานแล้วค่ะ กินได้ดีมาก ชิมให้ดู ชิมให้ดูเนาะ ก็กินได้ค่ะ กินได้กินได้ กินได้ เห็นไหมคะ <laughs> ออกมันสมได้นะจ้าองุ่นองุ่น ต้นเยอะค่ะเยอะมากเยอะมากหมุนหน่อยหมุนหน่อย เวียนหัวหรือเปล่า <laughs> หมุนให้หน่อยหมุนให้หน่อยจ้า หมุนค่ะ หมุนหน้าหมุนหลังอืมเยอะมากค่ะทีนี้ผลไม้ดกนะคะลูกพลับก็ดกค่ะปีนี้ ลูกพลับก็ดกมากองุ่นก็ดกมากโอ้ช่อนี้ <laughs> อลังการงานอืม อย่างนี้จะเด็ดจริงแล้วค่ะ กินไม่ทันอยู่มั้งค่ะ เอาจอบคน ต้องเด็ดทิ้งเอาไว้ก็มันก็ จะร่วงแล้วค่ะมันแดงหมดละ เด็ดทิ้งเด็ดทิ้ง เห็นไหมหน้าบุญสมกับองุ่นพอๆกันเลยค่ะ สวนองุ่นเด้อจะเด้อ ลูกแดงสีม่วงๆอย่างนี้อร่อยค่ะหวาน หวานอร่อยค่ะหวานอร่อย ชิมชิมค่ะ ไม่มีคำว่าเปรี้ยวค่ะ มีแต่คำว่าหวานมากเกิน น้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้น <laughs> ไม่ต้อง ถ้าพูดถึงน้ำหนักไม่ต้องกินองุ่นนะคะ บ๊ายบายจ้ะ กินแล้วไม่หยุด อิ่มไม่อิ่มไม่เป็นค่ะ มีแต่มีแต่อร่อย มีแต่อร่อย เยอะมาก